Reports of giant creatures trashing New Orleans are all over the airwaves.
ดูดิ เมืองแม่งเละไปตุ้มเป๊ะไปหมด เลย
Do you think Animo's new base is there?
ไอ้นี่พวกแม่งต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลยปู่
No. He'd want something more secluded.
ไม่ มันคงไม่ได้ทำอะไรแค่สัก อย่าง
But it's probably somewhere close.
แต่มันน่าจะทำอีกหลายอย่าง
You better corral those creatures while I try to track the rogue DNA to its source.
รู้เลยไหมหลาน นี่ถึงเวลาของหลานแล้วที่ต้องทำให้เอเลี่ยนพวก นั้นมีประโยชน์
Hope we get to Gwen soon. She's so gonna owe me big time.
เกณฑ์น่าจะยัง อยู่นะ น่าจะด่าผมไปแล้วป่านนี้ เงี้ย เฮ้ยเดี๋ยว
This thing's claws can tear through solid steel.
ฮะ หมี ไดมอนเฮดเหรอ
Avoid it at all costs.
ขอลองหน่อยดิโอ้โห เข้ามาเลย โอ้โหเฮ้ย ตบแม่งโอ้ย เฮ้ยพลังขึ้นเตา โอ้ย พลังขึ้นเตาโอ้ย หมุนติ้วโอ้ย หือ ใหญ่ต้องเจอใหญ่ๆ อะไรที่มันใหญ่ๆก็ต้องเจอกันใหญ่ๆแบบบึ้มๆเลยอะ เข้ามาเลยพี่หมี ไม่ทำอะไรก็ได้ขวดอย่างใหญ่เลย โอ้โหแม่งหมีถึกซะด้วยตบ โอ้ย ตบ เรียบร้อย เหมจะเหิดแหละอีกมีแค่นี้เองเหรอ เธออ้าว นี่อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยอ่ะล่วง เอาเดี๋ยวขึ้นไปดิ นี่มีสูตรมีสูตร ช่างไม่แห่งเฮ้ย โอ้ยกาซูโม่สแลมเหมอ ลองทายดิอุ้ย รถดิฟ <laughs> รถดิฟโดยขนาดแท้ โอเคเก็บมาเก็บมา ข้างล่างจะมีอะไร มี เบิร์นยาง โดดทุ่มโอ้ย เอาชิบหายแล้วกูแปลงร่างเป็นทำไมเนี่ยว้าย ลบเร็ว โอ้ย ระเบิดพลัง ไม่กระตุกเลยเหรอวะ เอา โถ่เอ้ย มาดีมาดี งั้นหมีหมุนเป็นไง หมีหมุน ชาร์จพลังชาร์จพลังชาร์จออมิทิก หมีหมุน โดน อย่างสดใสพวกเวน เดี๋ยวดิขอดูทางนี้ก่อนทางนี้ไปไหน ขึ้นไปเลย จุกรู ไปปนใช่ไหมอุ้ยอ๋อ แค่เนี้ย คือผมขึ้นมาแค่เนี้ย โถ่เอ้ยนึกว่าจะมีอะไร แบบ อันติก unlimit อะไรเงี้ย เอาเลือด แต่แค่นี้มันก็ unlimit แล้วนะแต่แค่ใช้ท่าไม่เต็มประสิทธิภาพเฉย
He's on
จิ้ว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  โอ้ย ปูด ปูดวิ่งผ่าดากอุ้ย กัน ขวิดเลย อย่า ขวิดเลย ติ้วติ้วติ้วตกด้วยกับปั้น พอละแต่ว่า ทำ <laughs> อะไรรูปปั้นเล่นเลย โอเคไม่มีอะไรไปต่อ ยาฮู ยาฮู นึกว่าจะเงียบ จับโจร ต่อยต่อยเวียงโอ้ยพี่หมี เข้ามาเข้ามา หมุนติ้วเข้ามาเลยโอ้ยอยากได้ไดมอนเฮดเหมือนกันนะไม่ก็สติงไฟไวมัดก็ได้ไม่เคยเล่นเลย แต่ประเด็นคือมันมีแค่นี้ไง โอ้ย เจอ มาดิไอพวก แมลงบินทั้งหลาย มานี่ลงมานี่ ลง ตายยากจริงๆไอพวกนี้ เรียบร้อย อีย่างสด ลังแมลง ไปต่อครับ เอ๊ะเฮ้ย เอา ลิงปิดประตู แล้วลิงก็ หาย
Get out of there, Ben. The creatures are almost clear of the city.
ใจเย็นปู่ใจเย็น
Oh, yeah!
เอา เปิดประตู เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ เชี่ย ด็อกเตอร์แอนิมอลปะ อยู่ๆก็โผล่มา แบบ ยูฮูเลยอะแบบ โผล่มาแบบยูฮูอะแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงอะ โอ้โหเว้ย พังลังก่อนเลย เอาหมีก่อนด้วยเอาเอ๊ะ ถีบหน้า หมุนติ้วหมุนติ้ว โอ้ย จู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  มาเลย เฮ้ย โอ้โหเอ็กซเรย์สู้กับหมีไม่ไหว เจอเอา โปอามาทีหมีหายเลย หมีหายเอ๊ะ แปลกๆนะ หมีหายนี่ ช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับหมีหายก็แค่หมีหาย หมีโดนต่อยหายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไร อย่าคิดไปเรื่อย อย่าคิดไปเรื่อย กูเนี่ยอย่าคิดไปเรื่อย อุ้ยโอ้โห อุ้ยเลือดแถว โอ้ยร้อน สักครู่นะ เอาเวลาดูดไฟแป๊บ ฮะ เอายังลุกมาอีก ไอ้ดูให้หมดโอเค อะไรดูไฟแล้วไปไหน ขึ้นข้างบน อยู่ไวๆ ปึ๊บ เฮ้ยนี่ไง ทีนี้แหละออมนิทิสกูก็ unlimit แล้วแล้วงี้ลงไป ลงมาเพื่อ สิ่งใด เอาแล้วกลับไปได้ด้วยไม่เป็นไร กลับไปได้ก็ไปทางนี้แหละเฮ้ยเฮ้ย ตัวไหล ตัวลื่นง่ายนะเบน โอ้โห ชอบฮิตบาร์จริงๆเลยเพราะมันย่างไอ้พวกเหี้ยนี่ไวที่สุดแล้ว มาเลยเด็กๆขอเล่นแบบมันๆหน่อยเอาเหี้ยมันหมี โอ้ย ทีนี้ก็เอามีทิก unlimit ไม่ได้ unlimit ดีกว่าโอ้ย โอ้ย มาดิ แต่ก็ยังใช้ท่าได้อยู่ โอ้ย จับปล่อยแล้วก็โยน โอ้ยไอเวน โอ้ย โดน เรียบร้อยหมด ไม่เท่าไหร่โอ้โหข้างบนมีการ์ด กลับไปได้ปะกลับไปได้ปะ กลับไปได้ไหมอะ อึ๊บ กลับตัวก็ได้กลับใจก็ทัน อะไร อะไรก่อนการ นี่ไง กลับได้ก็เฮียแล้ว
A few moments later.
เฮ้ยเอา เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ละ มันจะไปยากอะไรก็แค่เป็นฮิตบาร์แล้วก็ ก็แค่นั้น ยาก เอาเฮีย ย่างสดพวกแม่งเอ้ยกรอบ โอ้ burn baby burn คาร์บอม มาแล้ว คาบุม โอ้ จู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 วิ่งเร็ว เอาทิ้งมาเอานี่ขึ้นมาเอาวิ่งติด จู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  ตายไหม ปูช หมด ไม่หมดอีกเหรอย่างสด โอ้โหเฮ้ยแม่ง โอ้ย อ่อยแม่งเลยจบ เวน โอเคใช้ forearm
Four times the arms, four times the hero.
ได้เวลาสี่มือได้เวลาของฮีโร่โอ้โห คำพูดเยอะ สุดท้ายก็คือความหมายก็คือแบบ นั่นแหละ ตามสไตล์เบน แจ๋ว เอาหน้าเรือไม่มีอะไร เอาไม่มีอะไรเลย อ้าว ไปไหนอ่ะ เอาไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้เจอการ์ดใบ ที่แบบการ์ดพลาดการ์ดอันนั้นน่ะ เซ็งแจ้วตื้อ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 
I don't get it. Some of those mutants flew in from the ocean.
ผมไม่คิดเลยว่า ไอ อนิโมมันจะไปอยู่ นั้นกลางทะเลอะ
Does it even make sense that Animo would have a base way out there?
แต่ ความรู้สึกปูอยู่งั้นใช่ไหมครับ
Well, Clancy did say that Dr.
มันก็เป็นไปได้เพราะที่นี่มัน
Animo's new base supplied him with energy.
เหมาะสำหรับการทดลองของดร. อนิโมแล้วแม่งทำได้ทุกอย่าง
Of course!
โคตร เชี่ยเลย
He must be on one of those offshore rigs.
คิดไปถึง เลยว่ามันจะมาสร้างที่นี่
The plumbers saved one from a space squid back in 1970.
ช่างประปาพวกเราก็ ทิ้งที่นี่ไปตั้งนานแล้ว
I never asked this, but is the rust bucket seaworthy?
ยังไงก็รับบักเก็ตเราไป
<laughs>
ได้ใช่ไหมครับปู่
Are you kidding me?
คิดได้ดีนี่หลาน
That's the original all-terrain vehicle you're talking about.
ปู่จะบอกอะไรให้นะ หลานพูดถูก แล้วไปไม่ ได้
But just in case, grab a couple of buckets out of the storage hatch.
ปู่กวนตีนอะปู่ขอโทษด้วยหลานเลย